หมูน่ากินมาก อืม <laughs> กลัวร้อน สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินแท้ๆนะครับเมนูที่หลายๆคนถามมาเยอะเหลือเกินครับหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะอ่านี่เลยครับนี่น่ากินไหมนะครับเป็นร้านชื่อดังที่อยู่แถวห้วยขวางนะครับกรุงเทพนะครับร้านเปิ้ลหมูกระทะเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินชื่อเสียงของร้านนี้ดีนะครับนี่น่ากินมากทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราก็เลยจัดมาให้ทุกคนนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คิดอยู่นานครับมันเป็นอาหารที่ไม่สามารถกินคนเดียวได้อะดังนั้นนะครับทุกคนต้องพูดคุยกันเยอะๆนะครับคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้ว่าคลิปนี้เป็นยังไงก็จะถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้พูดคุยกันไปด้วยนะครับกินหมูกระทะไปด้วยกันในวันนี้ด้วยนะครับนี่เลยกับเตาแบบนี้ต้องเตาต้องกระทะแบบนี้เท่านั้นใช่ไหมทุกคนเพราะว่าเราคิดอยู่นานเหมือนกันว่าหนึ่งคือกินคนเดียวกับสองคือกระทะต้องเป็นกระทะแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นกระทะแบบว่าแบนๆนะครับน้ำหมูมันจะไม่ไหลลงน้ำซุปอันนี้เป็นเคล็ดลับว่าต้องกินกระทะแบบนี้เท่านั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปกินกันเลยไหมครับทุกคนนี่ นี่อันนี้เป็นแบบเผ็ดมากหน่อยเราก็ใส่เข้าไปอืมนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยเราได้รสชาติที่เราชอบหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้ครับเป็นน้ำจิ้มงาๆแบบนี้นะครับอืมเทลงไปอีกนิดนึง สุดท้ายเป็นแบบว่าซีฟู้ดนิดนึงไม่ใส่เยอะครับ แล้วก็คนลงไปอืมคนแบบนี้ อืม อืมไหนชิมดูก่อน อืมอร่อย ร้านนี้อร่อยมาก จริงๆทุกคนอร่อยที่สุดคือไหนตอนไหนรู้ไหมครับตอนสุดท้ายน้ำเปล่ายังอร่อยเลยอะ <laughs> ไม่บอกน้องว่าใส่อะไรน้ำเปล่าถึงอร่อยนะตอนสุดท้ายป่ะเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยครับคลิปนี้เนื่องจากกินหมูกระทะเนาะมันก็จะมีแบบตัดไปตัดมาสักนิดนึงเนื่องจากเราต้องใช้ระยะเวลาในการกินค่อนข้างนานนะครับยังไงมามามากินเป็นเพื่อนกันทุกคนครับมากันเลย ต้นครับเราจะคนไข่ลงไป ในหมูให้หมูมันมีความหอมของไข่เวลาที่มันย่างอืม อืม ดูกุ้งเขาก็น่ากินนะร้านนี้ครับวัตถุดิบเขาค่อนข้างดีเลยเนี่ยนะครับกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ยอืม เราจะรอดกันไหมครับการกินแบบนี้อ่ะลองดู อืม เสียงเริ่มมาละ เริ่มมีสู้มีซ่ามาละ ทำการพลิกมันสักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเลยครับทุกคนพลิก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 มันหน่อยกำลังมากำลังมาเขาบอกว่าการกินหมูกระทะเนี่ยความสุขคือช่วงระหว่างของการรอแต่ความสนุกคือการแย่งกันกินครับทุกคน <laughs> มาแล้วครับทุกคนได้กินแล้วอขอเริ่มจากชิ้นแรกเป็นเบคอนนะอย่างนี้เลย หิวหิว อืม อืม ต้องกินคู่กับผักไปด้วยเนาะ อืม สดน้ำหน่อยนะ อืม อร่อยมาก อืม ติดมันเนี่ย อืมร้อนๆเลยทุกคน อันนี้แบบต้มหน่อย สุกสุกสุกช้าหน่อย อืม ตับตับ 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 อืม ที่สุด อืม ฉ่ำๆน้ำจิ้ม อืม ฟิน กุ้งน่าอร่อยมากนี่ อืมยังไงยังไงอย่างเงี้ย แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไป อืมแบบนี้เลยครับทุกคน อืมไปกินกัน อืม อืม เนี่ย หมูติดมันอย่างเงี้ยอร่อยมาก อืม อืม มาครับทุกคนแบบนี้แรงแน่นอนเสียงซูซ่าซูซ่ามาแล้ว แบบเมื่อกี้นะครับเราเสียดายอ่ะมันโอเคไม่เป็นไรก็แบบเนี้ยมันก็จะได้กินแน่นอนแต่เมื่อกี้รอนานไปนิดนึงนะครับอืมแต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าน้ำซุปน้ำของหมูอ่ะมันจะไหลลงแต่แบบนี้มันก็จะว่าจวดจ้าดกันไปก็ได้กินเลยแน่นอน ทุกคน อุ้ยเบคอน ช่ำๆ อืม มาม่าวุ้นเส้นครับ เป่าก่อนนะครับ อืม สาแก่ใจมากทีนี้ ไส้ไส้ย่างอย่างเงี้ยอร่อยมาก อืม เบคอนเบคอน หลายคนชอบเลยนะเนี่ย อืม หมูน่ากินมาก ใครชอบกินบ้างไส้ย่างเนี่ย ตับครับ กุ้ง ควันขึ้นเยอะๆเลย ร้อนๆ <laughs> กลัวร้อน อร่อยเนาะ มาครับชิ้นนี้ฉ่ำๆฉ่ำๆ อืม อืม อืมเดี๋ยวจะหาว่าไม่กินผักเลยเป็นจานผักของเราครับ ราดซอสลงไปราดน้ำจิ้มลงไป เอาหมูมากินคู่ด้วยนี่แบบ สุด เนี่ยดูสิน่ากินมาก ไส้ย่างไส้ย่าง อืม ร้านนี้ทำไส้ดีมากครับทุกคน อืม มันๆเลยอ่ะชิ้นมันๆอย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้คือสุดฟิน กุ้งแบบเด้งๆร้อนๆเลยครับอืม หอม อืม หอมกุ้งมาก ใกล้จะส่งท้ายครับ กิมเกลียม ยิ้มจิ้มน้ำจิ้ม โอเคครับทุกคนเรียบร้อยกันไปแล้วกับหมูกระทะปุปะมากระทุปุปะ <laughs> ยังยืนยันคำตอบเดิมครับหมูกระทะเป็นอาหารที่ไม่สามารถกินคนเดียวได้ต้องกินสองคนขึ้นไปเท่านั้นครับเพราะว่ามันมีช่วงเวลาของการรอมีช่วงเวลาของการกินเราจะได้พูดคุยกันไปด้วยเป็นอาหารสารความสัมพันธ์น่ะนะมันกินคนเดียวนี่มันแบบมันเหงาเหลือเกินทุกคนนะครับ แต่ก็จัดให้ตามสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องมานะครับก็ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันสักนิดนึงนะครับถือว่าแบบแก้เหงาให้กี้หน่อยสักนิดหนึ่งนะครับจะได้มีกำลังใจในการกินหมูกระทะคนเดียวต่อไปอ่ะโอเคครับลาเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ อร่อยมากแต่กินคนเดียวเหงา